สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมพ Dig It ท่านผู้ชมและแน่นอนว่าผมเนี่ยได้ทำการเก็บของอีเวนต์เนี่ยครบหมดทุกชิ้นแล้วนั่นเองท่านผู้ชมชิ้นแรกเนี่ยผมให้เป็นในส่วนของพั่วแห่งความรักฮะพั่วตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้จักความสามารถของมันกันแล้วนะจากคลิปก่อนของผมนั่นเองคือตอนนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะท่านผู้ชมส่วนชิ้นที่2เนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้นะ <laughs> อันนี้เนี่ยไฮไลท์เลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นของบินได้นะอันนี้เนี่ยมันบินเร็วมาก คือต้องใช้เศษหัวใจที่แตกสลายเนี่ย150 อันในการแลกมานะฮะ ซึ่งก็เก็บนานพอสมควรนั่นเองท่านผู้ชม ส่วนชิ้นที่3เนี่ยผมให้เป็นกระเป๋านั่นเองท่านผู้ชม นี่เลย กระเป๋าแห่งความรักนะฮะ กระเป๋าหัวใจที่แตกสลายนั่นเอง ซึ่งมันเก็บสิ่งของได้มากถึง 150 ชิ้นเลยนะ คือเป็นกระเป๋าที่ดีมากไม่เสียตังค์ซื้อด้วย เพียงแค่เราเนี่ยเอาหัวใจที่แตกสลายเนี่ยไปแลกมา แลกกับเจ้าโฮโบที่เกาะวาเลนไทน์ได้เลยท่านผู้ชมส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบอลลูนนะฮะบอลลูนอันนี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไป reroll มานะท่านผู้ชม มันก็เลยเป็นบอลลูนสีสันสดใสนั่นเอง <laughs> คือมันก็เป็นของบินเหมือนกันนะ ในอีเวนต์วาเลนไทน์เนี่ยมีของบินถึง2ชิ้นเลยท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ยก็ไปเก็บกันนะฮะสำหรับในส่วนของบอลลูนกับพลั่วเนี่ยเอาได้จากกล่องนะท่านผู้ชมนี่เลยเห็นไหมเขาบอกอยู่นะฮะ ซึ่งกล่องเนี่ยหาได้จากเกาะวาเลนไทน์เหมือนกัน ใครที่ยังขุดไม่ได้เนี่ยก็ไปขุดกันนะท่านผู้ชมก็มันก็ลุ้นอยู่กับดวงของท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าจะได้หรือไม่ได้ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังมีของ Secret ด้วยท่านผู้ชม คือมีแค่2ชิ้นนะ มีบันไดกับเจ้า <laughs> ตัวนี้ท่านผู้ชมเขามันตัวสกังใช่ไหมตัวนี้มันเป็นตัวสกังนะ คือผมเนี่ยเอาเจ้าตัวสกังไป reroll แล้วนะ แต่ว่ามัน reroll ไม่ได้ท่านผู้ชม คือมันเป็นติดสถานะน้ำอยู่อะมันดูยากเหมือนกันนะ แต่ว่าเจ้าสกังเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็มีในส่วนของบันได บันไดยักษ์ท่านผู้ชม <laughs> บันไดที่พาให้เราเนี่ยขึ้นไปสู่ก้อนเมฆนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปลองใช้ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะฮะ ไหนมาดูซิว่าเกาะวาเลนไทน์เนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปเกาะแรกกันดีกว่า เหมือนว่าคนเนี่ยจะมาอยู่กันที่เกาะแรกนะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าสกังเนี่ยมาใช้ท่านผู้ชม คือดวงผมแน่ ใครที่ <laughs> ยืนขุดอยู่เนี่ยความสามารถของเจ้าสกังเนี่ยมันน่ากลัวมากนี่ผมถือละเฮ้ยเขาตัวเห็นไหม เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวดูท่านผู้ชม คือคนเขาจะค่อยๆเห็นไหมคือเจ้าสกังเนี่ยมันเป็นการผลักคนนะท่านผู้ชมนี่เลย เอาตดสกังไปทุกคน <laughs> เอาตดสกังไป นี่ไงเอ้ยเขาก็จะถอยไปนะฮะจริงๆผมอยากได้ค้อนมากแต่คือผมได้แค่สกังท่านผู้ชม คือเจ้า <laughs> สกังเนี่ยมันก็ป่วนอยู่เหมือนกันนะเอาไปเอาเจ้าสกังไปนี่ไงคือใครที่กำลังขุดอยู่เนี่ยก็จะโดนถอยไปด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมมันเอาไปป่วนคนได้นะฮะ ไปเลยฮะถอยจะเดินไปไหนเอาเจ้าสกังไปเลย เอาสกังไปนี่ขุดอะไรฮะเอาเจ้าสกังไปคือผมอยากได้ค้อนมากเลยอะถ้าเป็นค้อนเนี่ยมันจะ <laughs> มันจะปวดมากกว่านี้ท่านผู้ชมนี่เอาไป เอาสกังไปฮะเอาสกังไปเอาสกังไป นายเอาสกังไปนี่เอาสกัง <laughs> <laughs> คือผมยังมีอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นบันไดท่านผู้ชม บันไดอันนี้เลย อันใหญ่มากนะฮะ เราจะมาลองใช้กันดู เสกบันไดแห่งท้องฟ้าท่านผู้ชม คือบันไดอันนี้เนี่ยเราต้องปีนไปปะปีนไปข้างบนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรนะฮะ อันนี้เนี่ยผมเป็นคนเรียกมาท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เรียกเนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่า ไหนมาดูซิว่าเจ้าบันไดเนี่ยมันจะให้อะไรเรา คือปีน <laughs> ปีนสูงอยู่เหมือนกันนะ ขึ้นมาด้านบนนะ มีอะไรอะ ด้านบนไม่เห็นมีอะไรเลยอะขุดได้ไหม ขุดก็ไม่ได้ท่านผู้ชม คือบนนี้ไม่มีอะไรเลย คือมันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลา ลงไป <laughs> ลงไป พวกนายขึ้นมาทำไม ลงไป ลงไปจากที่นี่เอาสกังของผมไปกิน เอาสกังไป ลงไป ลงไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ <laughs> คือสกังนี่มันก็ปวดอยู่เหมือนกันนะ คือนานๆกว่าจะขุดได้ของระดับ Secret ท่านผู้ชม แต่บันไดนี่ก็มีทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอามาตั้งโชว์เหรอ น่าจะแค่เอามาตั้งโชว์ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองขุดกันดีกว่า ผมต้องการของดีๆสักหนึ่งชิ้นฮะ ขอโอ้โห อันนี้เป็นของเขียวท่านผู้ชม คือเกาะแรกนะ ผมได้ Rusty Pip ท่านผู้ชม อุ้ยตัวนี้มีอีเวนต์ Rainstorm ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะลองขุดกันนะฮะ เผื่อว่าจะได้ของดีๆ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราขุดแถวๆนี้ลองขุดดู ได้ปลาไหม ขอปลาหนึ่งตัวฮะ อันนี้เป็นปลาหรือเปล่า คือผมเนี่ยขุดได้ปลาระดับ Mythic เนี่ยครบทุกตัวแล้วท่านผู้ชม แต่ว่ายังขุดไม่ได้ระดับ Exotic เลยนะ คือระดับ Exotic เนี่ยมันขุดยากมาก อันนี้เป็น Lovely Gummy นะฮะ ซึ่งผมต้องการระดับ Exotic ฮะ อันนี้เนี่ยมาลองใช้ในส่วนของพวกความรักดูท่านผู้ชม คือเดี๋ยวอีเวนต์มันจะไปแล้วอีกไม่กี่วันนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็มารีบเก็บกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแล้วท่านผู้ชม ขุดขึ้นมาอันนี้คือปลาท่านผู้ชม Epic Fish Epic Fish นี่หน้าตามันไม่ได้เหมือนพระจันทร์นะ แต่มันจะมี Moon Fish ด้วยท่านผู้ชม หน้าตามันคล้ายๆกันเลย อันนี้ขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรฮะ ขึ้นมา อ๋อ อันนี้เป็นกระดูกท่านผู้ชม ของเกาะแรก คือพี่เต้นทำไมอ่ะ อันนี้ของ Secret มันยังอยู่เหรอ คือเต้น <laughs> ติดลมเหรอพี่ คือผมก็อยากมีเหมือนกันนะไอ้ของ Secret ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเต้นได้ท่านผู้ชม คือของ Secret เนี่ยมันมีหลายชิ้นอยู่นะ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งได้มาแค่2ชิ้นเองนะฮะ อุ้ยมีคนถือแมมมอสมาด้วย แมมมอสตัวใหญ่ ขึ้นมาฮะ อันนี้เป็น Dogfish ท่านผู้ชม ทำไมคนมาอยู่ที่นี่กันเยอะจัง มาขุดหาอะไรฮะเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป็นสีทอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเฮ้ย ปลาฉลามท่านผู้ชม โห ตัวนี้ ไม่ได้ขุดได้นานมาก อันนี้ใช่ปลาฉลามปะ เออ ใช่ปลาฉลาม ตัวน้องเนี่ยน่ารักมากเลยนะ <laughs> ปลาฉลามตัวใหญ่ท่านผู้ชม ขึ้นมา เจ้าปลาฉลาม เดี๋ยวผมเนี่ยเปลี่ยนพลั่วดีกว่าท่านผู้ชม พลั่วนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เราเนี่ยไปใช้ในส่วนของพลั่วตัวนี้ดีกว่า นะฮะ เมกาโลดอนโชเวลท่านผู้ชม มา โอ้ เมกาโลดอนผมถือกำเนิดแล้ว ขอปลาดีๆ ขอระดับ Exotic เลยได้ไหม คือมันได้ยากมากอ่ะ ขึ้นมาฮะ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนในส่วนของแม่เหล็กท่านผู้ชม แม่เหล็กของผมเนี่ยเอาไปใช้ในส่วนของ Rare and Treasure ดีกว่า ผมต้องการ ปลาดีๆ1ตัวฮะ ตอนนี้เนี่ยจะให้อะไรดีๆไหม คืออันนี้อันแรกเป็นปลาหรือเปล่าไม่ใช่ปลาท่านผู้ชมเป็นจอยเกมผมเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนไปขุดที่เกาะวาเลนไทน์ดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้อะไรดีๆบ้างคือเกาะนี้เนี่ยมันจะให้ปลาดีๆกับเราแน่นอนผมสัมผัสได้มา <laughs> มาคือผมชอบมากเลยหัวใจมันบินเร็วมาก คือมันเป็นของอีเวนท์ที่รู้สึกสัมผัสได้ว่ามันบินเร็วอะ อันนี้ปลาปักเป้าท่านผู้ชมตัวแรก ผมเนี่ยอยากได้ปลาดีๆสัก1ตัวฮะอันนี้เป็นสีทองท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรอะ อันนี้โอ๊ยเป็นมอเตอร์ไซค์นึกว่าจะเป็นปลาโถ่เอ๊ย เราอุตส่าห์คาดหวังว่ามัน <laughs> ว่ามันจะเป็นปลาอันนี้อันใหญ่ท่านผู้ชมอันนี้อะไรสีทองฮะปลาบินชัวร์อันนี้ ใช่จริงๆด้วยเพราะว่าสีทองอันใหญ่เนี่ยมีแค่ไม่กี่อันเอง อันนี้เนี่ยเป็นปลาบินขึ้นมาเลยเจ้าปลาบินอันนี้เป็น Angelic Tuna ท่านผู้ชม เป็นตัวสีเหลืองนะอยากลองเอาไปดีดูเหมือนกันนะฮะว่ามันจะสวยขนาดไหนถ้าเกิดไม่มีสถานะเนี่ยติดอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขุดอันนี้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาเจ้าปลาบินเนี่ยไปรีกันดูดีกว่า มาเลยเจ้าหัวใจ คือชอบมากเลยบินเร็วมาก บันไดที่ผมวางเอาไว้เนี่ยมันยังอยู่อีกเหรอคือ <laughs> มันยังไม่หายไปอีกเหรอหรือว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปิดมันถึงจะหายไปท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะใช่นะอันนี้เมื่อกี้เนี่ยเราได้ในส่วนของปลาบินมา ลองรีดูสิ ถ้าเกิดไม่มีสถานะเนี่ยมันจะดีขนาดไหนคือต้องบอกว่ามันจะสวยขนาดไหนขึ้นมาเจ้าปลาบินเฮ้ยไม่มีสถานะแล้วใช่ไหมเฮ้ยเป็นโกลเด้นน่ะ ติ่นโกลเด้นท่านผู้ชมเอาแบบไม่มีสถานะดิ ผมอยากรู้ว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหนนะฮะ ขึ้นมาเลยเจ้าปลาบิน อันนี้เนี่ยคือไม่ติดสถานะแหละอ๋อมันเป็นตัวเรืองแสงแบบนี้ท่านผู้ชมคือผมใช้พวกเมกาโลดอนขุดเนี่ยมันได้แบบติดสถานะนะ มันแบบว่ามันติดสถานะน้ำอะท่านผู้ชมมันก็เลยดูไม่ออกนะฮะว่าร่างจริงๆของไอ้เจ้าปลาตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ